สวัสดีค่ะ และก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะคุณกำลังรับชมนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ เป็นโปรโมชั่นคอลลาเจนใส่ใจผิวสไตล์เกาหลีจาก Amado เลยนะคะ อันนี้รับรองว่าทั้งลดทั้งแถมแบบคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คุณจะได้มีผิวสวยใสสไตล์เกาหลีนะคะ แล้วก็ทานคอลลาเจนไปด้วยนะคะสำหรับ เอชคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ วันนี้ขอเล่านิดเดียวว่านี่คือคอลลาเจนที่ทั้งผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ การันตีด้วยคุณฮยอนบินนะคะซุปเปอร์สตาร์ A-list ระดับเอเชียนะคะ นี่เขาได้ลองทานเองนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวนี้นะคะ นี่คือคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของวิตามินซีและยังมีสารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่นนะคะ ที่ใส่ใจเรื่องผิวของคุณเต็มๆเลย 1 กระป๋องน่ะสามารถทานได้เกือบ 1 เดือนนะคะ ปกติราคา 1,590 บาท แต่วันนี้ค่ะนี่คือ Amado Shopping ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะคุณจะสามารถซื้อกระป๋อง 2 กระป๋องนี้นะคะ ได้ในราคาเพียงแค่ 2,490 บาท ยังไม่พอใช่ไหมคะ เพราะว่าบอกแล้วว่านี่คุ้มค่าพิเศษจริงๆ เราแถมให้อีก 2 กระป๋องด้านหน้านี้เลยค่ะ เท่ากับซื้อ 2 แถม 2 และยังไม่พอค่ะ โอ้โห ไม่หยุดกันเลยทีเดียว เพราะว่านี่คือคอลลาเจนนะคะ หรือว่ากลูต้าละลายน้ำแบบเม็ด เป็นวิตามินใส่ใจผิวจากประเทศเกาหลีเช่นเดียวกัน 2 กล่องแบบนี้นะคะ ปกติ 1 กล่องก็ 990 บาทแล้ว แต่วันนี้แถมให้คุณไปเลยอีก 2 กล่องตรงหน้านี้ ย้ำอีกทีค่ะ ด้านหน้าทั้งหมดนี้นะคะ คือโปรโมชั่นที่คุณจะได้จ่ายเพียงแค่ 2,490 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ทั้ง เอชคอลลาเจนนะคะ ไปชงคอลลาเจนใส่ใจเรื่องผิว และยังได้กลูต้าแบบเม็ดละลายน้ำใส่ใจเรื่องผิวอีกนะคะ เซตนี้เพียง 2,490 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะโปรโมชั่นจากที่ไหนนะคะ ก็ไม่แรงเท่า Amado จัดเองเนาะ ถ้าคุณสนใจนะคะ พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วจะมีคนนะคะติดต่อคุณกลับไปสั่งซื้อง่ายนิดเดียวเลย แค่พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ